มีตำรวจนำขบวนด้วยนะครับ นี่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 เป็นไงล่ะ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el go. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
โอ้ นี่เป็นไงล่ะครับ มีตำรวจนำขบวนด้วยนะครับ นี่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 เป็นไงล่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ โอ้ โห นี่นำเที่ยวออกทริปนะครับต้องอย่างนี้ เอ๊มีตำรวจนำหน้าอย่างนี้ดิโธ่ <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย จ้าจ้าจ้าอย่าเพิ่งวอบอกพวกมาแล้วจ้า โอ้ยจ่าถึง ป้อมแล้วเว้ย <laughs> ที่ว่าการอำเภอบ้านสร้างโอ้เพิ่งเคยมาครั้งแรก ถนนค่อนข้างที่จะชนบทหน่อย
ไปทางนู้น
เอาเลยพี่ปูบอกเดียวนี่ ไป <laughs> ไปไปไปโอ้ มั่วอีกแล้วพี่ สงสัยจะได้กลับไปหาพี่จ่ายอีกครั้ง นั่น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  นั่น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 ใจคอไม่ดี <laughs> แกจอดรถ <laughs>